เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เป็นผู้นำทางอาชีพ วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ สถาบันการอาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้า ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ เป็นสถานที่เรียนรู้ทางด้านวิชาชีพ ที่ผลิตบุคลากรมืออาชีพ สู่สังคมมาแล้วกว่า แปดสิบสาม ปี ตั้งอยู่บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบ คน และนักศึกษาจำนวน สี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า คน บริหารงานโดย ผู้อำนวยการประสิทธิ์ ทองรัศมี และรองผู้อำนวยการทั้งสี่ลักษณะงานคือ นายเอกสิทธิ์ ปรมะ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายฉลองนพคุณ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายวีระชานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และนางอังคณาเบญจศิลป์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ มีการจัดการเรียนการสอน สาม ระดับคือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี มีหลักสูตรการเรียนการสอน ทั้งประเภทวิชาอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม บริหารธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมทั้งสิ้น สิบหก สาขาวิชา ดังนี้ สาขาวิชาช่างยนต์ ช่างกลโรงงาน เทคนิคโลหะ เทคนิคอุตสาหกรรม ไฟฟ้ากำลัง เทคนิคเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ เทคนิคพลังงาน อิเล็กทรอนิกส์ เมคคาทรอนิกส์ ก่อสร้าง สถาปัตยกรรม โยธา การบัญชี การตลาด คอมพิวเตอร์ธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี หก สาขาวิชา ดังนี้ เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีไฟฟ้า เทคโนโลยีแม่พิมพ์ เทคโนโลยียานยนต์ การบัญชี และคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จากประสบการณ์อันยาวนาน ทำให้วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ มีรูปแบบการบริหารงานที่ดี มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน เป็นคนดี มีคุณธรรม จัดให้มีการส่งเสริมการเรียนรู้ไปพร้อมกันในทุกด้าน ทั้งทางด้านเครื่องมือ อุปกรณ์ และบุคลากร มีการร่วมมือกับสถานประกอบการและชุมชนในการจัดการเรียนการสอน และได้ส่งเสริมให้เป็นสถานศึกษาที่มีสถานที่เรียนรู้เทคโนโลยีเฉพาะทางทุกสาขาวิชา โดยมีห้องปฏิบัติการเฉพาะทางที่ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง สี่ สาขาวิชา ประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการเครื่องยนต์ดีเซล ห้องปฏิบัติการเครื่องปรับอากาศ ห้องเรียนปฏิบัติการเครือข่าย ห้องปฏิบัติการเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ และห้องเรียนนิวแมติกและไฮดรอลิก ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ นอกจากนี้ วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ยังได้รับการจัดตั้งให้เป็น ศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา หรือ ซี วี เอ็ม เพื่อไปสู่การยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ภายใต้การขับเคลื่อน ศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา Excellent Center ผลจากการทุ่มเทในทุกศักยภาพ ทำให้สถานศึกษาได้รับรางวัล สถานศึกษารางวัลพระราชทาน นักศึกษารางวัลพระราชทาน โครงการ To be Number One ระดับประเทศ และรางวัลจากการแข่งขันทางด้านวิชาชีพ ระดับชาติอีกมากมาย ซึ่งผลงานเหล่านี้ย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่า วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ได้ทุ่มเทในทุกศักยภาพ เพื่อนำสรรพความรู้ทางด้านวิชาชีพ มาผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม และทักษะในการประกอบอาชีพ เป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่า คู่สังคมไทย สืบไป